ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราขับรถมาเรื่อยๆนะฮะผ่านกอฟฟาคารตรงนั้นนะฮะ เราขับมาเรื่อยๆมุ่งหน้าสู่ดิบานะครับทางขวามือทางซ้ายมือจะมี mosque เก่านะฮะชื่อว่า Al Bidya Mosque นะฮะเป็น แล้วก็มีป้อมปราการสองอันนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่ เก่าแก่นะฮะเป็น mosque เก่าโบราณนะครับ ซึ่งอนุรักษ์ไว้ทางด้านหลังนี่เป็นสวนอินทผลัมนะครับ นะฮะแล้วก็เห็นภูเขาตรงโน้นไหมครับก็จะมีเป็นหมอกสลับเป็นม่านหมอกลดหลั่นสวยงามมากเลยฮะบรรยากาศ สวยเลยทีเดียวแล้วก็ ตรงโน้นก็จะมี ที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะด้วยตรงฟาร์มในสวนอินทผลัมนะฮะ เสียงแพะเสียงแกะร้องระงมเลยครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นป้อมปราการนะฮะน่าจะป้อมปราการ ครับ ครับนี่คือ fujairah ครับ นะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ fujairah นะฮะ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ ก็เดินขึ้นมานี่ก็เหนื่อยเหมือนกันครับหอบเลย ตามมานะครับ นี่เป็น ต้นมะขามเทศนะครับ เข้ามาใกล้ๆซึ่งจะมีลูกอยู่แต่ลูกมันเล็กมาก ลูกไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะฮะ ก็ใบไม่มีละเหลือแต่ลูกแห้งๆ โอ้ตรงนี้วิวสวยมากเลยครับ คุณผู้ชมครับตรงนี้สวยมากเลย ฝั่งนั้นเป็นทะเลนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าทะเลเนี่ยจะมีเป็นสวนอินทผลัมแต่ว่า คล้ายๆกับโดน สึนามินะฮะ เข้าทำร้ายแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะฮะน่าจะเป็นเกิดมาจาก ความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำทะเลหรืออะไรทำให้สวนอินทผลัมตรงนี้นะ แล้วก็ตายกันแบบเหี่ยวเฉาตายแบบอย่างนี้เลยนะฮะ ที่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผู้ชมครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ เย็นมากเลยฮะร่มรื่นแล้วก็เหมาะที่จะนั่งสมาธิมากเลยดู เขามาทำความสะอาดแบบปัดกวาดนะฮะจนเงาเหมาะสำหรับนั่งเล่นมากเลยนะฮะข้างล่างก็เป็นทางที่เราขึ้นมานะฮะเราจอดรถตรงโน้นนะครับ นะฮะ ขึ้นมาเดินขึ้นมาแล้วเราขึ้นไปบนป้อมดีกว่าฮะไปดู ว่า ข้างในข้างบนเนี่ยมีอะไรบ้างแล้ววิวจะสวยขนาดไหน คนที่มาเที่ยวนะครับ ก็เห็นจะ มาสลักอะไรไว้นะครับรูปหัวใจ นะครับพูดนี้ไม่ดีนะฮะมาเที่ยวต้อง ดูแลให้เขานิดนึง นะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็มาเขียนอะไรไว้ดูดิครับสกปรกไปหมดเลย คล้ายห้องน้ำอ่ะ บางคนเขียนไม่ได้ก็ใช้ อะไร นี่คือ ทำด้วยดินนะฮะทำก่อขึ้นมาด้วยดินนะครับ เราจะขึ้นมาข้างบนสูงสุดของป้อมนะฮะ อ๋อ ข้างบนก็ไม่มีอะไรฮะ เอาป้อมเนี่ย เขาใช้ ในสมัยอดีตเนี่ยเอาใช้ไว้เป็นที่เตือนภัยนะฮะมันจะเป็นที่ ส่งสัญญาณหรือว่าเตือนภัยทาง อย่างมีการรบกับข้าศึกอะไรอย่างนี้นะก็จะเป็นที่ เอาไว้สังเกตการณ์นะฮะเป็น tower ครับเดี๋ยวเราลงไปครับไม่มีอะไรข้างบนนะฮะ ปิดก่อนก็ได้ ด้านโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับเป็นเมืองนะฮะข้างในนะครับ ที่เราขับรถมานะฮะ fujairah กอฟฟาคานนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นภูเขาเห็นไหมฮะ สวยงามเลย เนี่ยสวนอินทผลัม ครับข้างล่างเนี่ย ก็จะมีเพิงนะฮะเพิงไว้พักพิงนะครับซึ่งก็จะทำขึ้นมาด้วยหญ้านะฮะ นี่เป็น ที่พักอาศัยของคนสมัยก่อนนะฮะที่เขาอยู่กันเขาก็จะใช้แบบนี้ นะฮะ ตรงนั้น คือเป็นมอสเก่านะฮะ เป็นสุเหร่าเก่านะครับ ซึ่งเราจะต้อง เดินมาทางนี้นะฮะ ลงไปข้างล่าง จะให้ดูต้นกระบองเพชรนะฮะ ต้นใหญ่มากนะฮะลำต้นขึ้นมาอย่างตรงมาอย่างเงี้ยเหมือนต้นไม้ทั่วๆไปนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วก็ ดูใบของเขาครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปดู นะตรงที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะฮะ ข้างบนนะครับเนี่ยเราลงมาละ เราจะเดิน นี่ต้นกระบองเพชรนะฮะ มีดอกด้วย ต้นไม้อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปในสุเหร่ากันนะฮะเข้าไปในมอสกัน นี่ก็เป็นรายละเอียดนะฮะ เป็นสถาน โบราณสถานนะฮะที่เขาอนุรักษ์ไว้ มีไม้ด้วย จะเข้าไปข้างในต้องถอดรองเท้านะฮะเนี่ย มีคนเข้าไป2 คนนะฮะ Visit time 9 to 12 ฝั่งโน้นเป็น สวนอินทผลัมนะฮะที่กำลังแห้งตาย ครับเราจะเข้าข้างในนะฮะ เดินเข้ามาแล้วต้องถอดรองเท้าก่อนนะ นี่ เข้ามา นี่นะฮะ ครับข้างในก็มี คนเขาละหมาดอยู่นะฮะเราก็เลยไม่อยากรบกวนเขานะฮะ เราก็นั่งอยู่แต่ตอนนี้ร้อนมากเลย ดูหน้าโทรมเลยเหงื่อ นะฮะก็พูดง่ายๆว่าข้างในก็คือเป็น สุเหร่าเก่าแล้วก็เป็นสุเหร่าเล็กๆนะฮะเป็น โบราณสถานจนมาถึงทุกวันนี้นะครับเขาเลยอนุรักษ์ไว้ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ สำหรับ คนที่ต้องการมาละหมาดก็เข้าไปละหมาดข้างในนะฮะ นะครับ โอเคครับ